โอเค รอบนี้ผมเป็นละ รอบนี้ผมเป็นละรอบนี้ผมเป็นละ
ขอให้ประชาชนทุกคนอยู่ในความสงบ ดำเนินวิถีชีวิตและประกอบอาชีพต่อไปตามปกติ ให้ข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรม ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบแบบแผน ของทางราชการ ดังที่เคยปฏิบัติ สำหรับ ข้าราชการทหาร ตำรวจ อาสาสมัคร และเจ้าหน้าที่ส่วนราชการต่างๆที่มีอาวุธ
วะ
และใช้ในราชการของหน่วย ห้ามเคลื่อนย้ายกำลัง โดยเด็ดขาด เว้นแต่
กุญแจ
ตามคำสั่ง
หลบในตู้งั้นหรอ น่าสนใจดีนี่ ถ้าอย่างนั้นฉันจะคอยดูว่าแกจะซ่อนต่อได้อีกนานแค่ไหน
เงียบเงียบเงียบ ชั่วพริบตาที่ฉันขาของฉันก้าวเข้าตู้ฉันก็รู้สึกได้ทันทีเลยว่าพื้นที่รอบข้างนั้นเปลี่ยนไป โอเค อ๋อคือเราเก็บตุ๊กตาไม่ครบครับ 4/5 เราหาไม่เจออันนึงแต่ช่างมันเถอะ โอเคไปอันต่อไปครับไป ต่อ <laughs> เป็นระเบียงยามพบแววเสียงอะไรๆนะครับผม ระเบียงยามพบ แววเสียงอะไรๆนะครับ โอ้ยเหี้ยเอ้ยกูตกใจหมดเลยหลังจากที่ฉันพยายามหลบหนีจากมันจนฉันถูก teleport มาอย่างที่ไหนสักแห่งอ๋อเอาต่อจากอันตะกี้ป่ะสถานผมกินน้ำแป๊บ สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความมืดและเขาวงกตอันซับซ้อนฉันได้ยินเสียงเพลงเอ้ยได้ยินเสียงของพวกสัตว์ประหลาดอยู่นอกโถงทางเดินเสียงของพวกมันฟังดูน่ากลัวมากฉันต้องหาทางหลบหนีออกไปถึงแม้ว่าจะอันตรายแต่นี่เป็นทางเดียวที่ฉันจะรอดชีวิต
สวัสดีอีกครั้ง
เฮ้ ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณได้พยายามหลบหนีจากโปรแกรมปรับทัศนคติแบบ 4.0 คุณจึงต้องถูกลงโทษ การลงโทษนี้อาจมีอันตรายถึงชีวิต และแน่นอนเราต้องการอย่างนั้น
อีกแล้ววะ
สิ่งที่คุณต้องทำก็คือออกไปเผชิญหน้ากับพวกมัน
นี่มันไม่ตลกเลยนะ ปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้
ถ้าอย่างนั้นฉันจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง
คุณไม่สามารถสู้กับมันได้สิ่งที่ทำได้มีเพียงวิ่งหนีและหาที่ซ่อนถ้าเป็นไปได้พยายามอย่าวิ่งเพราะมันส่งเสียงดังการคลานจะไม่ส่งเสียงใดๆสิ่งที่คุณต้องทำคือหาถุงข้าว5ถุงและนำไปวางที่แท่นบูชาทางออกจึงจะปรากฏ ควรหาเข็มทิศมาติดตัวไปด้วยเข็มสีแดงจะนำทางคุณไปที่นั่นฉันจะทิ้งโน้ตนี่เอาไว้เผื่อมีใครมาติดอยู่ที่นี่เหมือนกัน S จุด
รั้ง ฉันจะเปิดคลื่นเสียงล้างสมองให้คุณฟัง เมื่อคุณฟังเสียงแล้วให้คุณตะโกนว่า รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์
อุ๊ย อันนี้ดีกว่าปะ
รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์
นี่มัน กลิ่นของคนโกหก ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้สนุกกับการลงโทษละกันนะ
<laughs> ไม่ ฉันไม่ได้โกหกเธอเชื่อฉันสิ
โอ้ ไม่นะ
อะไรอ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ เอ้า กูใช้ไปแล้วด้วยใช้มั่วไอสัตว์ ใช้ไม่เป็น ไอ้นี่อะไรอ่ะ เอ้าเดี๋ยว โอ้ย ไอ้เหี้ยมั่วไปหมดแล้ว ห้องนี้ไม่มีไฟด้วย นี่ first aid ครับ โอเคเปิดแล้ว โอ้โห เย็ดเข้แบบยังไง ล็อก เราต้องหาถุงข้าววะนี่อะไรอ่ะ เข็มทิศ เดี๋ยวก่อนนะถ้าเราจะใช้เข็มทิศก็แสดงว่า มันก็จะมืดอะดิ
และเหตุการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มขยายตัว จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
อุ้ย
ของประชาชนนั้น เพื่อให้สถานการณ์
ไปแล้ว
กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็ว ประชาชนในชาติเกิด
ขอโทษขอโทษ
ความสามัคคี
มองไม่เห็น
เช่นเดียวกับที่ผ่านมา ตลอดจน เพื่อเป็นการปฏิรูปโครงสร้างทางการเมืองเศรษฐกิจ
โอ้ยลุง
และ
ลุง
เพื่อให้เกิดความชอบธรรมกับทุกพวกทุกฝ่าย
ลุง โอ้ยลุง
คณะรักษาความสงบแห่งชาติประกอบด้วย กองทัพบก กองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ขอโทษ ขอโทษ
จึงมีความจำเป็นต้องเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ ตั้งแต่วันที่ 22 เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช
มาแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะหนียังไงเนี่ย
เวลา เป็นต้นไป ทั้งนี้ขอให้ประชาชนทุกคนอยู่ในความสงบ
ทางตัน ลง
ดำเนินวิถีชีวิตและประกอบอาชีพต่อไปตามปกติ ให้ข้าราชการทุกกระทรวงทบวงกรม ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบแบบแผนของทางราชการ ดังที่เคยปฏิบัติ สำหรับข้าราชการทหาร ตำรวจ อาสาสมัคร และเจ้าหน้าที่ส่วนราชการต่างๆ ที่มีอาวุธ เพื่อใช้ในราชการของหน่วย ห้ามเคลื่อนย้ายกำลังและอาวุธโดยเด็ดขาด เว้นแต่สั่งจากหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติแต่เพียงผู้เดียว
โอ้โหแล้วแม่ยังใหญ่เลยครับแล้วผมต้องหาข้าว5 ถุงอ่ะผมยังไม่เจอสักถุงเลย
คณะรักษาความสงบแห่งชาติ จะยึดมั่นในความจงรักภักดี
โอเคนี่นะเปิดตรงนี้ได้ครับ แล้วได้เล่นปิดก่อน ล็อก โอ้โหผมต้องไปหากุญแจมาเปิดตรงนี้ครับ โอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง ห้องนี้มี safe zone อยู่ครับก็คือตู้นี้นะถ้าเราจะตายเราวิ่งมา safe zone ตรงนี้ ล่าสุดเสียงอยู่ขวาตรงนั้นนะครับ เด็กที่ไหนร้องอ่ะ ฮะอะไรเอ้าไอ้
ชื่อเด็กชาย
สัตว์เลย
จันโอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็ก สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย จันโอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ
เอาไอ้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจันโอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคน ตรงครับ สวัสดีครับ
อะไรวะเนี่ยแล้วมึงพูดชื่อออกมาเลยเหรอไอสัตว์เอ้ย
เป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ สวัสดีครับ
อุ้ยมันแคมมันยังไม่ไป มันแคมผมทุกคน แล้วทำไงอ่ะ ไปยังอ่ะ นี่วางไว้ safe zone ตรงนี้ครับ เราต้องไปตรงนู้นอ่ะตรงนู้นเหมือนจะมีทางเหมือนจะมี ถ้าเปิดไฟมันจะเห็นเราปะ เอ้า นี่ไงล่ะไอ้สัตว์
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปิจันโอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ สวัสดีครับ ผม ชื่อเด็กชายปิจันโอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ สวัสดีครับ
มีกุญแจปะ
สวัสดีครับ ผมชื่อ
ผมต้องเอากุญแจอ่ะนี่ไง มีวิธีมันให้เราย่อครับถ้าย่อถึงใกล้มันก็ไม่ได้ยินเราครับเราต้องค่อยๆไปเว้ยแบบว่า ห้องไหนดีอะทุกคน ห้องนี้น่าจะ work สุดปะอุ้ย
ตามสถานการณ์ความรุนแรง
ไม่ work ไม่ work แล้วไม่ work แล้วไม่ work
ที่กรุงเทพมหานคร
ไม่ work เอาห้องนี้ก่อน
เขตปริมณฑล และ
เฮ้ยอะไรอะ
ต่างของประเทศในหลายพื้นที่ เป็นผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต ได้รับบาดเจ็บ และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินต่างต่อเนื่อง และเหตุการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มข ยายตัว จนสถานการณ์ร้ายแรง ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ไอ้เชี่ยอย่างปั่นเลเวน
เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าว กลับเข้าสู่สภาวะ
ใบไม้แดง
ประชาชน
คืออะไรอ่ะ
เกิดความรัก
มันเราดูยังไงว่าอะไรทำอะไรวะ ทุกคนมัน ฟื้นฟูอ๋อ โอเคแล้วไอ้แกนี่ทำอะไรได้อ่ะ